สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนอวดฝีรายการที่จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับฝี จากทั่วทุกมุมโลก รับรองว่าขนลุกขนชันกันแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องราวที่เราจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันในวันนี้ในช่วงแรกของรายการเรานะครับเราจะพาท่านผู้ชมมา รับชมคลิปที่ทางเราเนี่ยรวบรวมมาจากทั่วทุกมุมโลก ผมวันนี้ผมอยู่กับดีเจป่อง
สวัสดีครับผม
ครับ
ปองครับ
พี่ป่องคนเดิมแล้วก็คุณตูนบริบักครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ
นี่ขนาดไม่ได้รับการยินยอมที่จะมาออกรายการแล้วยังตั้งชื่อให้เองด้วยนะครับคิดดูครับความทุเรศของคนนะฮะ
ครับ
ครับ
อ่ะคลิปแรก
อ่ะ ของใครใครจะไปเริ่มก่อนใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
เฮ้ยนี่ไงของผมรีบรีบจบจบดีกว่า
อ่ะ
อืม
ก็ผมจะเล่าก่อนว่า
อืม
เนี่ยสองคนเนี้ยอยู่ๆเขาเดินมาบอกผมกำลังนั่งเล่นเกมเลยแล้วบอกว่าเฮ้ยโน้ตเดี๋ยวคลิปหน้านะไปออกนะจีนแดงอะอะไรเงี้ยจะจัดรายการนี่เผากันสดๆเลย
อ๋อ ครับ ฮะ
แล้วบอกว่าให้ผมหาคลิปฝีมาหนึ่งคลิป
ไอ้ยะ
เออเอามาประชันกันสามคลิป
อืม
ก็ได้ในเมื่อคุณถามมาผมก็จัดให้
ครับ
ครับแล้วคนโหดๆอย่างผมแน่นอนนะฮะ คลิปธรรมดามันไม่ได้ผมต้องมีเลือดสาด
โอ้โห
มีกระต่ายหมู่โอ้โหไหลปรี๊ดปรี๊ด
อื้อหือ
ปรี๊ดปรี๊ดเลย
แน่นอนใครใคร ใครไม่แน่จริงดูดูจบไม่ได้เอาดีกว่า
อืมคือรับรองว่าขนลุกแน่นอน
เออ ขนลุกแน่นอน
ปรี๊ดปรี๊ดเป็นฝักบัว
แน่ๆ ฮะ เออโอเค
เหมือนขนมจีนที่บีบ
โอ้โหยิ่งกว่านั้นเยอะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
อ๋อเหรอ ครับ
full screen กันนิดนึงโอเคเดี๋ยวเปิดละ อืม
อื้อหือนี่เขาทำอะไรเนี่ย
นี่เขาจี้หน้าจากข้างหน้าเลยนะ
เขาจะขำไหมฮะ
โอ้โหแน่นอนเลยหาปริ้นเลยทุย
อ๋อไม่ใช่เหรอเออถึงจี้นะจี้
จี้หน้านี่เนี่ยแป๊บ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 ดูเสียงฟังเสียงครับฟังเสียงฮะ
อืม จือ
เร้าใจมาก
เสียงแบบ นึกว่าเขาสักหน้าอยู่อ่ะแบบอืม
อืม โอ้โห นี่ขนาดกล้องคุณภาพแค่นี้เนี่ย
ครับ
ยังยังแบบถ้าเกิดเป็นกล้องไฮเดฟขึ้นมาเป็นยังไงฮะ
โอ้โห
ดูดูดูนะฮะ ดูว่านี่นี่เริ่มมีเลือดซิบซิบแล้วเห็นไหม
มีมีเลือด อือหือ
ดูโอ้โหเป็นไงล่ะ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
อ๋อเป็นไงล่ะ
อืม
ไฮไลท์แบบปริ้นอ่ะคุณรู้จักเขาปริ้นปะ
มันแบบ
อืม
นี่เขาไปทำอะไรกับหน้ามา
โอ้
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้โอ้
โอ้นี่คือความโหดนะฮะความโหดร้ายเห็นมันเลือดแบบโอ้โหไหลนอง
อืม
นะ จับจับทำไมครับคุณไม่ได้เป็นอะไรฮะ
มันจะมีไหมเนี่ย
ทำไมฮะ ดูดิโอ้เนี่ยเนี่ยเราลอกสามนะเป็นไงล่ะปริ้นปริ้นปริ้นโอ้โห
โอ้โห
ดูดูดูเลือดเลือดไหลนองเป็นไงล่ะ
อืม
อ๋อ
คือแบบขาวแดงนี่ตัดกันขาวจั๊ว
อืม
แน่นอนนะดูดูเช็ดไม่เกลี้ยงด้วยเห็นป่ะ
เลยนะ
อื
เออ
ม
เช็ดได้แบบพอเป็นพิธีอ๋อเช็ดแล้ว
อ๋อใช่ละอืมหน้าแอลกอฮอล์ลงเนาะ
โอ้เนาะ นี่นี่นี่เป็นไง
เสร็จยังยังไม่เสร็จเลยครับเนี่ย
ยังยังยังโอ้โหแค่นี้คุณร้องร้องขอตอนจบแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้มีต่อแล้ว
มีเจาะมีเจาะเพิ่มรูเพิ่มรู
นี่เป็นไงล่ะดูฟังเสียงปรึ๊บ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 เนี่ย
อืม
อ่ะ
คือคือเขาเพิ่มรูให้มันออกมาได้เยอะมากขึ้น
ใช่ใช่
ครับ
คลิปนี้เป็นคลิปจากต่างประเทศนะฮะยอดวิวใน YouTube นี่เป็นล้าน
อ๋อ โอ้โห
โหเป็นไงล่ะ
แล้วคนคนชอบหรือไม่ชอบนี่ประมาณไหน
โอ้ยอันนี้ผมไม่ไม่แคร์แล้วผมดูว่าคลิปมันเจ๋งออกมาเลยนี่นี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยคือเป้าหมายก็แค่ชนะคลิปของคุณสองคนแค่นั้นเองไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอาโอกาสนี้ดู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 
อื้อหือ
เนี่ยเนี่ย
โอ้เริ่ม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 แล้วเริ่มเริ่มเริ่ม
โอ้
โอ้เป็นไงพรึดพรึดเนี่ยไม่ใช่แค่รูเดียวเรามาให้ท่านเป็นคนหน้า
โอ้ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมอีกอะ
น่ะโอ้โหเลือดซึมเลือดซึมมัน
โอ้
เล็กๆไม่ใหญ่ๆใหญ่ๆบีบ
ไง
อืม
เนี่ย
นี่นี่ แน่นอนไปแล้วครับ เป็นไงเป็นไง
น้ำป่องไปเลยฮะน้ำป่อง
นี่
ปิดทีเลย
นี่จะบอกจะบอกนะ
ครับ
คนที่ดูคลิปนี้แล้วสยองที่สุดน่าจะเป็นใครรู้ป่ะ
ใครครับ
เอ่อ
อ๋อ
โอ้
อืมจะว่าไปหน้ามันก็น่าบีบเลย
ไอคน อันนั้นเขาไปเจาะมาหรือเปล่า
อืม
น่าจะมันน่าดู
อืม
โอ้ยนี่เช็ดเอ้ยนี่ดีขึ้นนี่เขาจัดการเคลียร์นี่อีกอีกกระลอกนี้
พวกพวก
เอาอันนี้เลือดแล้วนี่
พวกคลินิกที่ทำรักษาสิวอะไรนี่ดูไว้นะฮะดูไว้
นี่ต้องแนวแนวนี้ถึงจะสะใจนะเช็ดแล้วครับ
เออ
เป็นไงเป็นไงร้องร้องเลยร้องเลย
โอ้
มีเอาอะไรมาหนีบด้วยน่ะ
เออนั่นไง
นอนนะ
หนีบออกดิหนีบออก
อ๋อ
อ่ะ โหดร้ายบีบอย่างเดียวไม่พอต้องหนีบออกนี่เป็นไงล่ะ
อือ อืม
เขาไปทำอะไรกันหน้ามาผมอยากรู้มากเลย
คือคุณเข้าใจว่าบางทีคนเราปฏิบัติภารกิจแล้วอาจจะไม่ได้ล้างมือเอามาลูบหน้าอะไรเงี้ย
โอ้โห
อันนี้อันนี้ผมว่ามันไม่ใช่คือผมว่ามันต้องไป ไปจับขี้มาแล้วมัน
<laughs> ถู
มันมันไม่ได้จับธรรมดามันมันเอาขี้มาถูหน้าตัวมันเอาขี้มาสปาหน้ามันเองแล้วผมว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีสปาขี้นะ
เหรอครับ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยดูดูต่ออย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่จบนะเป็นไงล่ะปรี๊ดปรี๊ดยังไหลต่อเนื่อง
โอ้
อ่ะ เป็นไงล่ะ ต้องต้องไปรีภาพช้าให้เพื่อนๆที่บ้านดูป่ะ
ถ้ารีว่าผมไม่อ้วกแน่
ผมว่า ผมผมว่าคนที่บ้านคงไม่ค่อยอยากให้รีเท่าไหร่นะผมว่า
ผมบอกแล้วคลิปผมอ่ะไม่โหดจริงดูไม่จบหรอกโอ้
มันมันจะบีบไปกี่ชั่วโมงครับเนี่ย
โอ้ยคลิปผมสี่นาทีเท่านั้นเองครับ
โอ้ย
อ๋อครับ
ดูจะดูดูความแน่นอนแต่ละเม็ดเนี่ยเน้นเน้น
อืมมันยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
โอ้โหนี่
โอ้ออกทุกรูอ่ะ
ทุกรู
คือ
อือ
เมือกเมือกมันขึ้นมาแล้วแบบเลือดมันแทรกแบบโอ้
อุ้ย
แน่นอนว่ะ
อืม
แน่นอนว่ะ นั่นนั่นเห็นรูที่จมูกป่ะนั่นน่ะนั่นจะเส้ร็จไปแล้วเออเป็นไงเป็นไงบ้างสำหรับคลิปผม
โอ ย อืม ว่าดีนะ
ผมว่าแบบเออดีนะแบบว่าหิวหิวมา
โอ้
นะ
สิบคะแนนไปเลยดีกว่า
ขนมปังแผ่นนึงอะ นะ
สิบคะแนนไปเลยดีกว่า
เอาแบบกลางๆแล้วกันกลางๆเจ็ดครึ่ง
อ่า
เฮ้ย
กลางกลางๆไง
ถ้าเกิดคลิปคุณไม่ดีกว่าผมนี่คุณได้ประมาณ
แสดงแสดงว่าน้าป่องมั่นใจว่าคลิปของน้าป่องนี่แบบเด็ดกว่า
โอ้ โอ้ผมมัน อืม ผมผมเด็ดกว่าอยู่แล้ว
แล้วคุณคุณจะให้ผมเท่าไหร่คุณจะให้ผมเท่าไหร่
คือถ้าเต็มสิบที่ผมให้สักแปดแล้วนะ
โอ้แปด
อ่ะ
ยังยังต่ำแล้วอะคือ
ยังต่ำเลยเหรอ
นี่เขามั่นใจมากไง
คือมันเจาะไปแปดรูนี่ผมอุ้ย
มั่นใจ
โอ้
คือมันเจาะไปแปดรูอะไรครับ
โอ้โหเดี๋ยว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  เมื่อกี้สไตลิสต์บอกอย่าให้ใครอย่าให้โดนโดนหัว
อ๋อครับ
ไฮไลท์ใหม่เพิ่งทำมา
อ่ะทีนี้คลิปของน้าป่องเป็นไงบ้างครับ
อ่ะ โอ้ของผมนี่ต้องเกริ่นก่อนเลย
ครับ
มีแบบเขาเรียกว่าผู้ชมทางบ้านส่งมายังครับ
โอ้โห ดัด
ยังครับยัง
ยังครับ ผู้ชมทางบ้านนี้ผู้ชมทางบ้านส่งมาให้
ฮะ
เป็นคลิปจากต่างประเทศ
ครับ
คือแบบ
นี่คุณไม่ได้หาเองคุณต้องไปให้ทางบ้านส่งมาให้ด้วยเหรอ
อ่ะ เอ้า ผมทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ไร้ไร้ซึ่งความพยายาม
ของผมทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ส่งมา
มึงดูอย่างนี้ทุกอาทิตย์เลยนะ
ครับ
เออ อ้าวทุกอาทิตย์ดิ
มันรู้อ่ะมันรู้ครับ
รู้ดูรู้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 ไง
รู้ดูดูทุกอาทิตย์เหมือนกันอ๋อครับ
ใช่
ดูไปแล้วแฟบไปป่ะ
อันนี้จะเกิดเลยจะเกิดแล้วนะ
ครับ
โอเคครับครับ
คือเรื่องของเรื่องนี่คือเขาบอกว่าเขาไปถ่ายคลิป ตอนที่ลูกชายเขาขอเกริ่นย้อนหลังก่อนลูกชายเขาเนี่ย
อืม
ไปนอนหนุนหนุนอะไรไม่รู้แล้วมันเหมือนว่าคันตรงด้านคอทางด้านหลัง
คัน คันท้ายทอยว่างั้น
อ่าท้ายทอยอ่าใช่
อ่าครับ
อ่า
แล้วคราวนี้มันเกิดเป็นตุ่มขึ้นมา
โอ้
อ่า
คือ
คราวนี้
ผมว่าไม้นั้นต้องมีอะไร อยู่
เออ
ต้องมีอะไร
พลังงานหรือจิต
ต้องใช่มันมันต้องมี
พลังงาน
วิญญาณ
พลังงานอะไรอยู่แน่นอนอ่ะคือแบบ
เออ หรืออะไรบางอย่างก็เป็นได้อ่าครับ
ใช่ โอ้แล้วแบบขึ้นมาเป็นตุ่มแดงๆเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าน่ากลัวมาก
ครับ
ไหนไหน
สยดสยอง
โอ้พูดใครก็พูดได้เนี่ยโธ่
กดระวังนะฮะกดระวัง
อืม
โอเค
กดระวังครับกดเพย์ครับไม่ได้กดระวังครับ
อ่าโลกละ
โอเคครับเรามาดูกันเลยฮะ
ไหนไหน
อ๋อนี่นี่อ๋อนี่เขาบอกเป็นตุ่มที่ที่ท้ายทอยอืม
ใช่ ใช่ใช่
ท้ายทอยนี่ออกอะไรก็ต้องวาดแล้วแต่ตามหน้าเต๋าใช่ป่ะ
เดี๋ยวเราสังเกตนะฮะ
ใช่ใช่เวลาเราทุย
ใช่ครับอืมถุย
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เฮ้ยเขาก็จะดูมีความสุขไม่ได้ดูทรมานไม่ได้นอนพังงาพังงาเหมือนผมไง
อ่ะอย่างนี้ อย่างนี้ครับ เดี๋ยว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 
เฮ้ยคุณให้ผมเจ็ดครึ่งนี่ยังไงเนี่ยอะไรของคุณยัง
อ่ะเดี๋ยวรอดู
โอ้โหอะไรเนี่ย
ไหนช็อตเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะบีบใช่ไหมฮะ
ยัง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  ใช่ใช่
อ่าฮะ
อันนี้ไม่ใช่ครับแขนผมครับ
เหมือนเหมือนเหมือนกำลังเตรียมจะกินข้าวนะฮะมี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 ผ้ามีผ้า
อืม
เช็ดแล้วเฮ้ยเขาเช็ดแล้วเขาเสร็จแล้วปะเนี่ย
ยังยังยัง
เออถูกเขายังมีความสุขเลยยิ้มดู
นั่นน่ะเริ่มเริ่ม
เออ
นี่ฮะ
อ่าตอนนี้ เดี๋ยว จับตาดูเลยนะ
ใส่ใส่แล้วเหมือนเตรียมกำลังจะกินข้าวเลยแบบอาหารฝรั่งใช่ป่ะใส่
เบรกฟาสต์
ใส่ผ้ายัดยัดยัด
ไอ้
เอ้ย
โอ้โห มายองเนส มายองเนส
คุณเคยกินแบบ ผมจะเลิกกินแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ
ผมอยากไปเซเว่น
โอ้โห เลิกกินแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่า
อยู่ในขวดอ่ะ
อืม
นี่มายองเนสนะเนี่ย
อืมแล้วแบบ โอ้ ยัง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 ยิ้มได้อยู่นะฮะคืออดทนมากเลยนะ
ช็อตเดียว
ชื่นชมเลย อืมประทับใจมากอ้าวโห
อันนี้คนบีบหรือเปล่า
เอาแล้วนะ
แล้วไงต่อนี่คือหมดแล้วใช่ไหมฮะโอ้แค่เนี้ย
อื ม
อ่าดูเหมือนจะหมดแล้วนะฮะโอเคครับ
แค่เนี้ย โอ้
โอ้โหเป็นไง
แค่เนี้ย
พุ่ง พุ่งปึ๊บเป็นมายองเนสแบบอืม
คือ ถึงมันจะแค่นี้นะแต่ไอ้ช็อต
เฮ้ยแต่ว่าผมพูดตรงๆนะของผมแม่ง ถ้าเอาปริมาณนะเยอะกว่าแน่นอนว่ะ
ครับ
ของผมแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ปื้ดเดียวไงรู้เลย
ปริมาณปริมาณของของเหลวที่ออกมาผมว่าเขาเยอะกว่านะ
ของคุณมีแต่เลือดอ่ะ
คือมัน มันแบบ
ของคุณมีแต่เลือดอ่ะ
เฮ้ยของผมเป็นรูกี่รูคุณต้องนับดูดี
โอ้ อย่านับที่รูครับรูเดียวก็เยอะกว่า
ผมว่าเมื่อกี้แบบมันได้ช้อนนึง
คือแบบถ้าป้ายถ้าป้ายขนมปังนี่รับ
มัน
เฮ้ยแต่ความตื่นเต้นเนี่ยผมคิดว่าไม่อะอ้าวผมให้คะแนนตรงนี้เลย
ประทานได้เลย อ่ะให้ผมให้คะแนนของตัวเองนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ้าวทำไมผมต้องให้คะแนนตัวผมเองดิ
ผมดูเลยนะคะแนนของคุณนะ
อ่ะ
เต็มสิบนะ
อ่ะ
สามก็หรูแล้ว
โอ้โห
จริง
คือตอนแรกไม่รู้อารมณ์ผมนะตอนที่มันบีบบีบบีบเช็ดนั้นผมให้สอง
อ่ะ
โอ้โห
แต่พอมันเปลื้อนออกมานี่มันพุ่งไปห้ามันบวกไปห้า
สรุปห้า
ไม่ใช่ก็บวกอีกสามเป็นเท่าไหร่
แปด
แปด
เฮ้ยสองเขาบอกสองตอนแรก
เออ เอาสองเหรอ
อะไร
โกง
เดี๋ยวสตาร์ดิผมด่าโอ้โห
เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่เหมือนเดี๋ยวงอกหมด
ไฮไลท์โอ้ไฮไลท์หลุดหมด
เดี๋ยวไฮไลท์งอกหมด
โอ้ ตายตายตายอ่ะ
อ่ะ
เจ็ดโอเคเท่าไหร่
โอเคเจ็ดนะ
เป็นสิบอ่ะสิบ
สิบสิบไงอ่ะ
คุณตอนแรกคุณเท่าไหร่นะ
สอง
สาม
สามเหรออ่ะสามอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ผมให้สามคุณให้เจ็ดนี่ก็สิบตอนแรกผมสิบ
อ่ะ
อืม
ห้าครึ่งเนี่ย ลุ้นลุ้นในคลิปนู้นอย่างเดียวแล้วเนี่ยรอรอชิงชัยนอนรอมันไม่ได้บอกแล้วผมปริมาณ
ครับ เอาละ อ่ะคลิปของผมนะครับ
โอ้โหเยี่ยมมากครับผมให้สิบคะแนนเลย
เป็นคลิป
ยังนะ
แน่นอนขอบคุณครับ เป็นคลิปจากทางบ้าน
อ่าทางบ้านเหมือนกันอีก
เฮ้ยเดี๋ยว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 ขอขอขัดนิดนึงครับ
ครับ
แพ้นี่โดนอะไรนะ
ฮะ
แพ้นี่โดนอะไรนะทำโทษเนี่ยเห็นบอกเห็นบอกมีทำโทษทำโทษด้วยนะ
แพ้อ๋อ ผมว่าต้อง ในรายการรายการเขาทำอะไรไปบ้างวะ
ไม่รู้เฮ้ยแต่ผมคิดว่า โอ้เราเราเรารู้แล้วเนี่ย วิดพื้นสักยี่สิบทีนี่น่าจะ work อยู่เหมือนกันเอ้ย
เออนะ
sit up ดีกว่า
เออ ซิทอัพดีกว่านะ
sit up เออยี่สิบที
ครับ
เหมือนกูโดนไปครึ่งตัวแล้ว
<laughs> อ่ะคลิปของผมเป็นคลิปจากต่างประเทศครับ เป็นคลิป
ทำไมไม่มีคนแบบเอาคลิปในประเทศบ้างเลยไม่รักชาติ
ในประเทศเขา ไอ ซี ที ไม่ให้ดู
อ๋อโอเค
ใช่
อ่า
เดี๋ยวนี้เขาแบนอะไรนะระบบเทปลงแท็บเล็ตอะไรที่เขาแจกเด็กนะเออแท็บเล็ต
เป็น แท็บเล็ต เออแท็บแท็บ
เทปอะไร
แท็บเล็ตเออแท็บเล็ต
เล็ตเออแท็บเล็ต
โอ้
เออไอที่เล็ดเล็ดออกมาตาม
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยผมขอถามนิดนึงดิขอนอกเรื่องแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งเข้าคลิปคุณ
ครับ ครับ
แล้วที่เขาบอกว่าจะอะไรอะอะไรอะที่โปรแกรมการเว็บโป๊อะไรอะแล้วถ้าเกิดคนมันโพสเว็บโป๊ใน Facebook อะ
อ้าว ก็ดูได้ดิ
แสดงว่าก็ดูก็เข้า Facebook ไม่ได้เลยป่ะไอ้นั่นนะ
ไม่รู้ แต่มัน
พอดีผมไม่ใช่สตีฟจ็อบส์มันต้องไปถาม
ผมว่า
ฝากเพื่อนๆทางบ้านไปคิดกันเอาเองด้วยนะฮะ
ครับ ร้อยยี่สิบล้านเฮ้ยพอแล้วนะครับอ่ะคลิปของผมนะฮะเป็นคลิปจากทั้งบ้านที่ส่งมาจากต่างประเทศนะครับเป็นกลุ่มวัยรุ่น
อ่า
อ่าไปลองของที่บ้านร้าง นะครับ
นี่มึงมาออกจากธีมคนอื่นมาเลยเนี่ย
เออ ใช่
มันมัน
เมื่อกี้มันนอนหนุนใช่ไหม
ธีม
อ่านอนหนุน
ตอนนี้มันนอนมันนอนไปเลย
นอนทับไปเลย
เออ
ที่ไหนก็ไม่รู้ที่บ้านล้าง
ใช่ มันไปนอนใต้เสาน้ำมัน
อ่าโอ้โห
แล้วน้ำมันแบบอะไรก็ไม่รู้โดน
ที่มันเยิ้มใช่ไหมออกมา
เรียกได้ว่าโดนของ
อือหือ
อ่า อาการหนัก
ของแข็งว่ะ
แข็งแบบ แข็งแข็งพอสมควรนะฮะก็
เรื่องนี้พอโดนเราโอ้อางเลย
โอ้
เออประมาณนั้น
ต้องมีแบบซาร์ดกันบ้างอ่ะ
ใช่ซีซาร์แน่นอนนะครับอ่ะเราไปดูกันเลย
ไหน ไหนอะ
เดี๋ยวสิ
อืม
โอ้โหเห็นถึงภาพแล้วมีขวดเบียร์อะไรอะ
คือนี่เป็น
โอเคดู
คือเขากำลังจะทำการไล่ฝี
อืม
นะครับ คือต้องมีการดื่มแอลกอฮอล์นิดนึงให้สงบ
เฮ้ยนี่ต้องเซ็นเซอร์เนี่ย
สติอารมณ์ไม่จำเป็นครับ
โอเค
เนี่ยจิ้ม
นี่มันเม็ดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
อู้ เจาะก่อนฮะเจาะ
เฮ้ย โอ้ย
อืม
เฮ้ย
นี่
ฟังเสียงนะ
อันนี้แค่เจาะนะฮะ อืม
อือ
ยัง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 
เนี่ย
แล้วไม่อย่างนั้นไอ้ที่เจาะไอ้กระตึ้งเนี่ย
ต้องค่อยๆดูนะตรงนี้ต้องพิถีพิถันอุ้ย
เขาโอ้
อุ้ยยังไม่ทันบีบแม่งพุ่งอ่ะ
โอ้ย ยังยังยัง อืม
โอ้โห
โอ้เลือดเลือดอืม
โอ้โห
ของผมนี่มีเลือดด้วย
โอ้ยไอ้ double เลยนี่หว่า
ใช่ผม
แม่งยิ่งยิ่งกว่าคลิปคลิปของคุณเนี่ย
เฮ้ยผมยอมว่ะ
โอ้
แค่ขนาดนี้ก็ยอมว่ะ
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ยเล่นโอ้ย
โอ้
ไงฮะไงฮะ
โอ้ย
ออกมาแล้วนะ
ติดที
บีบบีบฝงบีบฝีออกมาแล้ว
โอ้ โอ้
ให้โอกาสผม
โอ้ โอ้
ดูคลิปผม อย่างเงี้ย ดูเลือดนะฮะ
โอ้ย นี่ลุกลุกเกลียวเลยนะขนอืม้
อีกแล ว
อืม
เฮ้ยรายการดีๆมึงไม่ชวนกูมา ชวนกูมาดูอะไรวะเนี่ย
นี่คนอวดฝีไงเออ
โอ้ย
นะฮะ
อืม
ดูเลือดนะฮะไม่ยอมไหลไม่ยอมหยุดนะฮะไม่ยอมหยุด
ไม่ไม่
โอ้เลือดโอ้ยังมีก๊อกสอง
โอ้
โอ้
อืม
ยังมีอีกฮะยังมีอีกยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ
ดีนะเมื่อกี้ผมกินข้าวก่อนเข้ารายการนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ได้กินใหม่เพราะเดี๋ยวมันจะออกมานะฮะ
โอ้
มาดูใกล้ๆนี่ฮะมาดูใกล้ๆนี่คุณ
คุณคุณจะปิดตาดิครับคุณจะปิดตาดิครับ
ตรงนี้ตรงนี้กูก็เห็น
คุณจะปิดตาดิครับ
โอ้ อู้
โอ้
คือผมรู้สึกว่าเวลาที่เขาบีบนะ ผมรู้สึกเหนื่อยแทนเขาอะ
โอ้เจ็บแทนผม
คือ
เสียวอะ
<laughs> เวลา เวลาที่มันบรืดบรืดออกมาแต่ละทีนี่แบบ
รู้เลยว่ามันมันรู้สึกยังไงนะมันคงดังกึดอ่ะ
อู้
อืม นะอืมเหมือนเหมือนจะหมดแล้วนะเนี่ย อ่าพี่
ผมว่านี่ไอ คลิปตัวนี้ผมว่าควรจะมีการ remaster
อ๋อ
ทำเป็น Blu-ray
มันบูเลโอ้ถ้าบูเลเลยแบบถ้าแบบบูเลภาพแบบ คงเห็นแบบ ถ้าสโลนะแบบอืม
คือเจ้าที่แรงเจ้าที่แรงมาก
แรงมากเลยเนี่ยอื
โอ้ย
ม โอ้ยปิดที
โอ้
โอ้ย
โอ้นี่คุณพาผมมาทรมานใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยกูดูแล้วแย่ว่ะ
โอ้
ไงล่ะ
กูนั่งเล่นเกมของกูอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ไงฮะ ยังยังไม่หมดนะฮะยังต่อเนื่อง
อือหือ
ยังต่อเนื่อง
โอ้
โอ้
โอ้ย
กูเมื่อกี้เข้ารายการมาง่วงๆง่วงเลย
ดูนะดูนะดูนะ
โอ้ แล้วเดี๋ยวโอ้ หรือนี่กูต้องไปดูไอ้นี่ตอนกูตัดต่อใช่ไหม
ใช่ โอ้
โอ้โอ้
คือ
โอ้
มัน
โอ้
หลังเขามันมี
เฮ้ยเหนื่อย
มันไม่มีมันมันไม่มีไขมันแล้วเหมือนไขมันกลายสภาพเป็น
โอ้ย
ไขแม่ง ไขมันแล้วไม่ใช่ไขกูแล้วเนี่ย ดูนะยัง
พอเหอะ
คุณต้องดูให้จบสิครับ
มึงไม่ต้องบีแล้ว
โอ
มึงโอ้ยมึง้กี่ก๊อกวะ
เยอะเยอะฮะเยอะเยอะ
โอ้ย
เออใกล้แล้วผมว่าน่าจะใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้ว อุ้ย
นี่นี่เรามาลุ้นอะไรกัน โอ้เหมือนเหมือนนั่งลุ้นเชียร์โอลิมปิกอะไรเงี้ย
อืม
เน้นเน้น
เฮ้ยเมื่อกี้กูกูยังไม่รู้สึกเครียดนะกูรู้สึกแย่ๆแล้ว
โอ้เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มใกล้จะหมดแล้วนะ
กูกูกูเริ่มอาจิเออวินเวียนแล้วนะ
โอ้ ไม่หมดสักที
ดีนะเนี่ยผมไม่ใส่แว่นดู
จะหลับตาใช่ไหม
ไม่ใช่ก็
จะได้
ผมสายตาสั้นไง
อ้าวอ้าวว่าแล้ว
ก็เอาตัวรอดเลย
นี่นะฮะ เป็นฝีที่แบบว่า
อืม
ขนลุกจริงๆนะต้องท่านผู้ชมต้องยอมรับว่า เรื่องราวพวกนี้นี่
ลี้ลับ
ลี้ลับนะ ไม่รู้ว่ามันไปโดนบ้าอะไรมา มัน มันอาบน้ำเปล่า นะฮะ
เอาไปเลยเอาไปเลยสิบคะแนนให้ยอม
คะแนน
ยอมผมยอมแพ้เอาเอาไปเลยสิบคะแนน
คือผมไอ
โอ้โห ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
อ้าว เกี่ยวอะไรกับไอ
คือ โอ้โหใครดูนี่แหละ
มวลมวลสารมันกระทบกระเทือนนะ
เหมือนมันธาตุไฟมัน ขึ้นแทรก ธาตุไฟขึ้นแทรกเอ้ยยังไงวะ
คลื่นไส้
เออ
ธาตุไฟเข้าแทรก
นะ เออนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะทีนี้
คลื่นไส้อะไร
ผมสิบคะแนน
อ่ะ
ผม
เป็นยี่สิบคะแนนไง
อ่าใครคะแนนน้อยสุด
ไอ้เหี้ยเหี้ย
บาย
ลงโทษด้วยอะไรดีครับ
ก็เมื่อกี้ไงซิท อัพยี่สิบที
Sit up อ่ะ sit up
หลังไม้ได้ไหม
เคลียร์ที่
อยากอยากได้ที่อื่นเหรอครับอยากได้ที่อื่นเหรอครับกล้องกล้องเข้ามาใกล้ๆครับกล้องเข้ามาใกล้ๆครับ
ขอเชิญทีมงานถ่ายใกล้ๆนะฮะ
ครับและเป็นเกียรติอย่างมากนะฮะที่จะได้เห็นดีเจป่อง
แล้วผม
ดีเจป่อง
แล้วแล้วผมจะวิดพื้นยังไงฮะเอาซิท
ทำการซิทอัพ เฮ้ย
อัพเหรอฮะ
sit up
มึง
วิดพื้นไม่ง่ายกว่าเหรอฮะ
จับจับมันดิจับไม่ไม่ไม่ นอน นอนเลย
เออ
ซิท อัพ
แล้วผมจะซิทยังไงอะ
sit up
นอน
เอาก็ไม่ได้บอกไงนอนไง
นอนหงาย sit up เคยเรียนรอดอไหมเนี่ย
เคยครับเคยแต่เรียนไม่จบครับโง่ครับ
ทุเรศมาก
มาใกล้ๆครับมาดูครับ
เอากด กดขาครับ
นะครับ เอาครับ
กี่ทีกี่ทีครับ
อ่า
ยี่สิบครับ
โอ้ยี่สิบไปเลยครับโอ้ทีเดียวก็จะไม่ขึ้นแล้วนะ
ยี่สิบครับ เร็วเร็ว
ต้องมีเหมือนนักมวยไหมพอพอพอขึ้นไปหนึ่งแล้วตีท้อง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เออ เอาเอาแค่นี้เออหนึ่ง
หนึ่งเออสอง
สองเออ สองทีครับสองทีสาม
สามเออเร็ว
สี
สี่
่
โอ้ย
ห้า
โอ้ย
เอ้ยอย่าช่วยดิ
ช่วยนะช่วย
เจ็ด
เออ โอ้ยเป็นเขาฟิตเนสเลยนะโอ้โอ้ย
ครับสำหรับช่วงต่อไปนะครับก็เป็นช่วงเอ่อ
แปด
อุ้ยศูนย์บรรเทาทุกฝีนะครับ เราจะมีแขกรับเชิญจากทางบ้านนะครับ
โอ้ โอ้ย
ที่เป็นฝีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ
ก็ยัง สิบเอ็ด
มา โอ้ย
โอ้ย
ทำให้รู้นะครับว่าฝีเนี่ย
สิบสอง
รักษากันยังไงนะครับโอ้ยเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยสิบสี่
สิบสาม
สิบสามเหรอ
มึงโกงเหรอมึงโกงเหรอ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย
ครับคอยติดตามชมกันได้ในสัปดาห์หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิบห้า
ต่อดิ
เออ